ร้อยครับ อาจารย์เทพว่าเสียงน้อย โอ้ บ่พอ บ่พอ 10 นาทีเนาะ บ่พอ 10 นาทีดี ขึ้นปั๊บเอาเลย โอ้ แน่นอน แน่นอน ครับ มาแล้วครับ จับแต้มแรกมาแล้ว บักน้อย บักน้อยทำผลงานแล้ว บักน้อย พู้นมา โอ้ ดุ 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 นกป่าแถวนี้ดุขนาดเลย ลงมาเสยสมตัวเลย นกป่าดุขนาดเลย มันบินมารวมเลย ใส่เลยวันนี้ คูดีเลยเนาะ ตัวนี้เนาะ
ครับ เสียงกลางๆ ครับ
เสียงกลางๆ เนาะ
ดุ ดุ
มาเบิ่งดูมีของดีบ่ ทำงาน อ่ะ โอ้ นก
นกน้อยทำงานนะครับ นกน้อย
ทำงานแล้ว
นกใหม่เด้อครับ นี่นกใหม่
นกใหม่เลยครับนี่ นี่หน้าตานกต่อ
เอาจับ จับ
อ่ะ จับไว้ อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น มีแนวดีบ่ โอ้ คามไหม คามสุดปืดเลยพุ่น คาม คามสุดดาม โอ้ บ่สุดปานใดเว้ย เอาเบิ่งดู โอ้ นกทางนี้ดีเว้ย ให้ดีขนาดเลย มีของดีบ่
เปียกเสียนซอ
มันเปียกอยู่เสียนซอน
เสียนซอบ่
เปียกอยู่ซื่อดอก เปียกน้ำ
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นนะ คนบ่แม่นคนเปียกน้ำแนวนี้
โอ้ เสียนซอยังคือคักเลยครับ เต็มท้องเลยอะเนี่ยเลยพุ่น โอ้ แม่นอีหลีตัวน่ะ เสียนซอครับ เสียนซอ
จับไป จับไป
มาเช็ค โอ้ สุดยอดเลยตัวนี้
โอ้ ขนคักเลยวะ
เอามาเช็คเบิ่งดู โอ้ เสียนซอแม่ ไปเบิ่งดู แม่นบ่
แม่นครับ โอ้ สุดก้นเลย
โอ้ คามสุดปืดเลย นี่แม่ แม่นบ่
แม่นแล้วนี่
โอ้ เสียนซอยังเป็น โอ้ นก
แม่น ขนเสียนซอมันเลย
นกมันไข่บ่ ป้อนลูกบ่
บ่ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ บ่แม่นนกป้อนลูกบ่
แม่นบ่ เบิ่งคักดู ปล่อยบ่
ป้อนลูกอยู่บ่ น่ะ เสียดซอมันเลยนี่
แม่นบ่
แม่นนี่
เปียก
บ่แม่น
อีหลีตัวละ
ขนมัน
ขนดีตัวละ โอ้ เสียน
บ่ได้เปียก
เสียนซอ บ่แม่นเปียก เอ้า
ปากเด้ ปากก็บ่ม่วมนะ
เนาะ
ปากบ่ม่วมดอก ตัวนี้มันเปียกนี่ เปียกหัวนี่
มันเปียก มันเปียกถืกเพิ่นเนี่ยมันหั่นน่ะ
เอาครับ ผ่าน แต้มแรกครับ
โอ้ แต้มแรก ผ่าน มัน
เต็มซอ เต็มมือ ขนข้ามสุดปัดครับ
สุดปัด
ปัดบินออกซะละครับ
โอเคครับ หนึ่งแต้ม